อมุมมองในนัดที่เราจะเจอกับ Fight Knight วันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับผม
ต้องบอกว่านัดเนี้ยมันแบบใสกิ้งกิ้ง ใสแบบใสเลยอ่ะใสยิ่งกว่าแก้วคริสตัลเราชนะแน่นอน เพราะว่าไอ้นัดแรกที่เจอมา อันนี้แบบบอกความลับอย่าไปบอกใครนะครับ เรายอมแพ้แล้วอ่อนให้แพ้เก็บแรงไว้เจอในวันจริง
อ๋อ 29 นี้เราเอาจริง
ถูกต้อง2-0
โอ้โห
ผมมั่นใจว่าทีมเราชนะ มันจะเป็นการชำระแค้นและการล้างแค้นของทีมเรา จะต้องชำระล้างความอับอายในแมตช์แรกให้ได้
แค้นเลยเหรอ
ถือว่าเป็น วันที่เรารู้สึกเศร้าแค้นเสียใจมาก เราต้องทำการชำระล้างบาปในวันนั้น
ล้างบาปด้วยเหรอพี่
ล้างบาปเพราะว่ามันเป็นวันที่ รู้สึกว่าทีมเราค่อนข้างที่จะเฟลมากหลายคนหลังจากความพ่ายแพ้ครั้งนั้น กู้ศักดิ์ศรีกู้ความเชื่อมั่นของเพื่อนร่วมทีม เราจะพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้รับชัยชนะมา ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นทีมใคร เราจะพยายามเต็มที่ แล้วเราจะเอาแชมป์มา 2-0 ผมเป็นคนยิงเองไงพี่
คิดว่าเราจะมีโอกาสที่จะเอาชนะ Fight Night ได้แบบเฉือนๆนะครับ เพราะว่า ด้วยระยะเวลาที่เราแข่งนะครับ 20 นาที จบเลย แล้วก็สภาพอากาศตอนเที่ยงนะครับ ก็คือใครฟิตซ้อมมาดีกว่าก็ได้เปรียบไป 2-1 ครับเฉือนๆกันไป
เราอาจจะเป็นรอง ในด้านรูปแบบเกมแต่ด้วยเวลาแค่ 20 นาทีเนี่ยมันก็ มีอะไรที่จะเกิดขึ้นได้เสมออยู่แล้ว ถ้าเขาเร่งมาถ้าเรารับกันดีๆเนี่ยเราก็อาจจะมีจังหวะโต้หรือว่า อาจจะจบกันด้วยเสมอ แต่ผมว่ามันออกได้หลายหน้ามากๆ ถ้าเราเสมอเราก็จะ ตัดสินด้วยการยิงจุดโทษฉะนั้นแล้วในสิ่งที่เราควรที่จะทำก่อนก็คือ เราอย่าโดนเร็วเพราะว่าเกมแค่ 20 นาทีเนี่ยถ้าเราโดนก่อนเนี่ยเราเอาคืนได้ยาก ฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราต้องชิงไหวชิงพริบกันใน 20 นาทีนี้อะไรเกิดขึ้นได้แต่ผมเชื่อว่าเราเนี่ยจะ โอกาสตรงนั้นอาจจะเป็นของเราได้ครับถ้าเราชนะ 1-0
1-0 เอาเฉือนนะ เข่าตัวนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคขึ้นแล้วครับไม่เจ็บแต่ก็จะพยายาม save ไว้ก่อน
ดีมากครับผม
20 นาที
ครับ
เอาให้สุดเลย ต้องชนะอยู่แล้ว จะชนะ 1-0 หรือว่าจะชนะลูกโทษก็ต้องชนะแค่นั้นแหละ รอบแรกก็แค่วอร์ม
วอร์มเหรอพี่
อุ่นเครื่องนิดๆหน่อยๆเอาเป็นว่า 0-0 เดี๋ยวเราชนะที่จุดโทษ
โอเคครับผม
คือผมเป็นคนรักเมียมากครับ ก็คือเราจะออกทางไหนก็ได้ คือขอให้ตามเต็มที่ครับผม สกอร์ก็ 1-1 ครับ
แล้วจะลูกโทษกัน โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นัดแรกแบบ ยับ
ยับเละ
แต่ว่าแบบชิวๆชิวๆตอนแรกชิวๆเป็นการแบบลองเชิงแต่นัดเนี้ยผมมั่นใจว่าเรามาเต็มสู้ได้พี่สู้ได้ เราเอา 5-0 เราเอาคืนผมบอกเลย
จริงสูสีครับเราสู้ได้ด้วยตัวผู้เล่นแต่ว่าเขาก็แอบได้เปรียบเพราะว่าเขามีผู้เล่นแบบ ไอเนี่ยมืออาชีพอ่ะ
29 นี้เราจะแข่งแมตช์แรก 20 นาทีตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
ครับ สู้ได้
สู้ได้สบายครับผม
คิดว่าสกอร์เราจะมันเท่าไหร่ครับ
มันเท่าไหร่ผมว่า 10-0
เฮ้ย เล่นบอลหรือเป่ากบ
สูสีสูสีครับผมคิดว่าน่าจะเฉือนๆไป 3-2 ครับ
เราชนะ
เราแพ้ ชนะพี่ชนะ
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ นัดที่ผ่านมา
ครับ
เราให้พวกเขาเหลืองก่อนมันคือแท็กติก แล้วผมเล่นไม่ถึง 2% เลยนะ อีก 98% ในวันของจริง
โม้หรือเปล่าครับ
โม้อะไร
กล้ามขา
เนี่ยแล้ววันนั้นดูนะมาลีคีนนักมวย 5 คนสู้พวกเขาเจ็บ 5 คนเลยนะ ผมไม่เจ็บ
เหรอ
จริง5รุม1 5เจ็บ
อ๋ออ่อยให้เขา
ให้เขาสรุปแล้ววันนั้น เราล้างแค้นทั้ง Fight Night ทั้งอีสานเลยที่เคยชนะพวกเรา 3-1 คนนี้แฮตทริก
ว้าว
คนนี้แฮตทริก
เก่งเกินมนุษย์มนา
ส่วนหนึ่งอ่ะ พวกเขายิงนะไม่ใช่ผมยิงเข้าตัวเองเหมือนเดิม
เราก็คงทำเต็มที่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเจอกันแค่20 นาทีเนาะดูแบบ ไม่อะไรมากนะ ถ้าจบเสมอก็ไปดูจุดโทษกันครับแค่นั้นเองแต่ทำให้เต็มที่ที่สุด
เราเตะตอนเที่ยงด้วย
ใช่
มีโอกาส
ไม่มีโอกาสครับเป็นลมมีโอกาสเป็นลม ให้เสมอกันก่อน 1-1 ไม่ก็0-0แล้วไปต่อจุดโทษ
แต่คิดว่า 20 นาทีสู้ได้แน่นอนครับ
ไหวนะ
ไหวไม่มีปัญหาครับรอบก่อนบอกว่าเราชนะ 2-1 แต่เราก็แพ้ 5-0 แต่รอบนี้ก็เราแพ้ 2-0 แล้วกันเผื่อของจริงจะชนะ
เฮ้ยได้
ผมคิดว่าเราน่าพร้อม 100%ครับมันคงไม่มีให้เห็น 5-0 อีกต่อไป
นี่
แล้วเราเล่นในบ้านเราด้วยบีจีปทุม สนามเราด้วยครับ ผมให้ 2-0 ครับ
เราชนะ 2-0
ใช่ครับ
โอเคครับ
แข่ง 20 นาทีด้วยอะไร
มีโอกาส
มีโอกาสครับ
ผมตอนนี้เรามีน้องนนท์มาช่วยแล้วคู่หูกันโอเครู้เรื่องผมครับ
เรื่องรู้ครับ
โอ้งานใหญ่งานหนักคราวที่แล้วเราก็เจอแบกสุดยอดแล้วก็ผมคิดว่าเราอาจจะดีขึ้นก็อาจจะเบียดเบียดได้บ้าง แต่ก็
มีโอกาสชนะไหม
ผมว่าประมาณ 40% นะแต่ผมว่าตอนนี้ทรงผมคุณชนะใจผมมาก หล่อเหลือเกินเนี่ย
ส่งมามากครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เกมที่เราเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มเก็บคะแนนก็ต้องบอกว่าเป็นบทเรียนที่ดีของทีมเรา ข้อผิดพลาดต่างๆ ลูกเสียประตูจังหวะรุกจังหวะรับที่เราผิดพลาดเกมนั้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหลายจุดที่เราทำได้ดี ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งเชื่อครับ ผมเชื่อมั่นในความร่วมแรงร่วมใจของเรา ก็หลังจากแข่งเสร็จเราก็ซ้อมกันตลอด วันที่เราไม่ได้นัดซ้อมทุกคน ตั้งใจทำร่างกาย เพราะฉะนั้นความพร้อมตอนนี้ของ Online All Star พร้อม 100%แต่ถ้าพูดถึงวิเคราะห์เกมแน่นอนครับเราเป็นรองเขาด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่น แล้วก็แน่นอนผลงานล่าสุดเราสู้เขาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราไร้ความกดดันครับกับเกมเปิดสนามนัดแรกกับ Fight Night แต่ ไอความไร้ความกดดันของพวกเรานั่นแหละมันมีพลังมากๆครับมันมีพลังมากๆเพราะพวกเราตั้งใจกันจริงๆผมเชื่อว่าแฟนๆ Online All Star ที่จะเชียร์เราไม่ว่าผลวันนั้นเราจะแพ้เท่าไหร่ เราจะชนะเท่าไหร่ ประทับใจกับพวกเราแน่นอนพวกเราสู้เต็มที่แต่ถ้าถามผมนะครับวันนั้น กับวันที่ 29 มิถุนายนนี้ไม่เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ทายสกอร์นะพี่
ทายสกอร์ผมว่าน่าจะเบียดกันครับไม่ 2-1 ก็ 3-2
เราชนะ
Online All Star ชนะ
เฮ้ยขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
รอบนี้สู้ได้แน่นอนครับ เพราะว่าพี่อนุก็กลับมาแล้ว แล้วก็มีพี่หนึ่งโคตรฟิตครับตอนนี้ Online All Star นะครับ ชนะครับ 3-1 ครับ